เดี๋ยวพูดถึง<ม>หัวข่าวเกินเๆนหน่อยเอกนิตสุประโชคเอเลียสเดินทางมาสมทบแล้วนะเมื่อวานนี้ใ,ในการซ้อมแล้วก็มีการให้สัมภาษณ์ของทางธิตาธรบุญมาทันนะฮะในเรื่องในประเด็นต่างๆนะครับแล้วก็ทางจีนคุณซื่อของเขาเขามั่นใจนะเขาบอกว่าแหมเขาบอกว่ามีข้อมูลของเราเนี่ย ครบนิดที่เรียกว่าเขาเก็บสถิติมาแบบเขาเขาเขารู้จักเราเป็นอย่างดีเลยเขาเขามั่นใจเขาบอกแบบนี้เขาอุ่นเครื่องมาเนี่ยเรียกว่าวางโปรแกรมอุ่นเครื่องเนี่ยหลากหลายแล้วอุ่นเครื่องเยอะแปดนัดหนึ่งในโปรแกรมนี้เขาอุ่นเครื่องเมื่อเดือนที่แล้วก็คือเขาอุ่นเครื่องกับเวียดนามนะครับถามว่าทำไมเขาอุ่นเครื่องกับเวียดนามเนื่องจากว่าเขาจะมาเตะกับเรานี่แหละนะเขาจึงต้องเอา ทีมจากอาเซียนะอุ่นเครื่องด้วยแล้วเขาก็ชนะเวียดนามด้วยเมื่อเดือนที่แล้วนะครับไม่เป็นไรเขาอุ่นกับเวียดนามแต่เราอุ่นกับทีมที่สูงกว่าเวียดนามอีกก็คือจอร์เจีย <Georgia S 1> แล้วก็เอสโตเนียเออแต่ว่าเราเอา,เอาหน้าเตะชุดไป,ไปอุ่นเครื่องหนะ่อยชุดนั้นจะมาลงชุดนี้กี่คนไม่รู้เหมือนกันนะอเอาละทีนี้ <c oughs> เราจะแจกบัตรเข้าชมบัตรเข้าชมเกมการแข่งขันกั้าที่ใครอยากจะได้นะคะเกมวันพระหัสสบดีนี้ที่ราชมังคลากีฬาสถานไทยเจอกับทีมชาติจีนนะคะกับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียเกมแรกใครที่อยากจะไปชมไปเชียร์ติดขอบสนามแล้วล้วงกระเป๋าสตางค์เอ๊ะบัตรยังไม่มีเข้าไปในเว็บเอ๊ะโซนที่อยากได้ไม่เหลือบัตรแล้วมาทางนี้ค่ะวันนี้นะคะเสียงกีฬาเดลี่แจก แจกแบบฟรีๆเลยนะขอแค่อย่างเดียวคอมเมนต์เข้ามาหน่อยว่าเชียร์ทัพช้างศึกไทยอย่างไรให้โดนใจเอาเอาไอ้คำว่าโดนไอ้คำว่าโดนใจในที่นี้ต้องโดนใจทีมงานเราด้วยนะเพราะทีมงานเราจะเป็นผู้คัดเลือก5ท่านผู้โชคดีที่จะได้บัตรเข้าชมเกมการแข่งขันเกมที่ไทยเจอกับจีนที่ราชมังนะคะ1รางวัลเนี่ยสองที่นั่งใช่และ คนนึงได้ไปสองใบเลยห้คนก็ได้ไปสิบใบเชียร์ยังไงให้โดนใจดีพี่กุยพี่ต่อฮะเชียร์ยังไงให้โดนใจใช่ไหมเอาในในสไตล์ของผมนะช้างศึกสู้ๆโดนใจผมมเตาจังไงเต็มนี้ผมแนะเต็มที่เลยครับอะไรอะไรก็ได้นะประมาณนี้แหละใส่เสื้อทีมชาติจีน <an> ไปอยู่ในดงกองเชียร์ไทยออลองบรรยายสาธยายเข้ามามว่าคุณจะเชียร์ช้างศึกไทยยังไงให้โดนใจมีตัวอย่างยังยังไม่มีออ๋อถ้าเป็นพิชชี่พิชชี่จะบอกว่า พี่ชี่จะเป็นกองเชียร์ที่จะไปสวยสะพั่งให้ชาวจีนเขาเห็นแล้วเขาตกใจว่าคนไทยทําไมสวยขนาดนี้ได้ไหมอืมก็โอเคนี่เหมือนอวยตัวเองว่าตัวเองสวยเนาะพี่ชี้สวยอยู่แล้ว,วเวลาไปยก็มามีอะไรดีก็ต้องบอกหรือว่ามีมีความคิดเห็นอย่างไรนะอันนี้น <ะ S 2> มามา,มาละเนี่ยคุณปาร์คบอกว่าเสียงตั้งกุยดูแหบๆนะทานยาเยอะๆอันนี้เชียร์ทัพช้างศึกให้โดนใจใช่ไหมค่ะไม่อันนี้พี่กุยอ่ะเขาไปซ้อมเชียร์มาแล้ว เขาไปเชียร์เทพศิรินมาแล้วเดี๋ยวเขาจะไปเชียร์ช้างศิรินเดี๋ยวเดี๋ยวมีข่าวจะตกลดมิดด้วยเออนะฮะก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาได้นะอาหากว่าคอมเมนต์ของใครที่โดนใจทีมงานของเราด้วยนะฮะทีมงานเราก็บอกว่าแต่งตัวเป็นเทนต์ฮักไปเชียร์ครับอะไรแบบนี้หรือไม่ว่าแต่งคอสเพย์ ชุดไทยในสมัยรัชกาลที่5ไปเชียร์อย่างนี้ไหมประมาณนั้นก็ได้ชุดนัางรบโบราณเงี้ยหรอบอกว่ารวมกันเชียร์กันไปเป็นกลุ่มเป็นก้อนแล้วก็แต่งเป็นตีมไปพร้อมกันอะไรก็ว่าไปแสดงความคิเห็นกันเข้ามาเชียยังไงให้โดนใจนะคะเดี๋ยวจะเดี๋ยวทีมงานเขาจะไล่ดูว่ามีใครที่พิมพ์อะไรยังไงมาบ้างแล้วก็5ท่านผู้โชคดีเดี๋ยวจะประกาศ ด้วยการพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์เนี่ยนะช่วงหลังจากจบรายการหลังจราการทีมงานเราก็จะเลือกมาผู้โชคดี5ท่านนะครับได้ท่านละ2ใบนี่ไงมีคอมเมนต์หนึ่งละเชียร์ด้วยชุดท่านหมื่นและไปไปการะเกดครับน่าจะไปเชียร์ไปเชียร์การะเกดเงี้ยเหรอช่วงช่วงนี้เขาเรื่องผมเออผมไม่คิดกําลังมาแรงนะนะก็แล้วก็ติดตาม หรือว่าคุณเป็นผู้โชคดีหรือเปล่าเนี่ยหลัาลางจบรายการเลยนะใช่หลังจบรายการแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งหลังจบงาร,รายการาน <ๆ S 2> เนี่ยเดี๋ยวจะมีทีมงานไปคอมเมนต์บอกว่า5ผู้โชคดีแปะไว้ให้เป็นใครบ,บ้างในคอมเมนต์นะคะแต่ว่าถ้าใครหลายคนบอกว่าหลังจบรายการแล้วผมไม่ว่างแล้วครับไม่ได้เข้ามาดูไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้รายการสยามกีฬาเดลี่ พรุ่งนี้จะมาประกาศผู้ชรายชื่อผู้โชคดีใช่ใช่นะาคอมเมนต์เนี่ยส่งมาได้ทั้ง Facebook แล้วก็ Youtube เลยนะครับแล้วแต่แล้วแต่สะดวกเลยนะครับเอาละบัตรเข้าชมจะเป็นอีทิ k เก็ตนะแล้วก็ผู้โชคดีติดต่อรับของรางวัลเนี่ยผ่านทางอีเมลเราเราจะแจ้งกงิกาาไไว้นะครับแล้วก็คำตัดสินของทีมงานถือเป็นที่สุดนะของรางวัลก็ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับอ่า ถ้าได้บัตรไปก็ฝากเข้าไปในราชมังแล้วก็ไปตะก้นเชียร์ไทยแลนด์มีอาไทยแลนด์วีเชียร์ไทยแลนด์ได้ยินแน่ๆวันนี้การเชียร์นี่สนุกคือนักฟุตบอลเขาต้องการเสียงเชียร์นะเออดังนั้นไปเชียร์กันให้เยอะๆนะครับแมตัวแรกก็อยากจะให้ทีมชาติไทยประเดิมด้วยการคว้าสามแต้มแหละใช่ใช่นะฮะทีนี้ก็ถือว่าเป็นโอกาสเลยนะเพราะว่าเล่นในบ้านด้วยใช่นะครับเอาละทีนี้เมื่อวานนี้นะครับ ทีมชาติไทยของเราก็ซ้อมกันที่ BTPU เเออ่ดี Training Center ครับรบได้เอกนิปปัญญาจากอุลวัตเรดไดมอนส์นะครับสุภโชคสารชาติจากฮอกไกโดคอนเซเลสซัปโปโรแล้วก็เอเลสเอเลล็อตจากบาหลียูไนเต็ดมาสมทบนะครับเท่ากับตอนนี้มี25คนละอีกหนึ่งคนก็คือสุพนัทเหมือนตาจาก o s เอสลูเวนนะก็จะมาสมทบในวันนี้นะครับรูปแบบการฝึกซ้อมนะครับก็เน้นที่ความเข้าใจในการเล่นร่วมกัน การเล่นลูกตั้งเตะรวมถึงแทคติกนะครับที่จะใช้กับทีมชาติจีนนะใช้เวลาฝึกซ้อมชั่วโมงครึ่งนะครับที่ะาตอนบุญมาทันนะกับตันทีมชาติไทยต้องบอกว่ากับตันยังไงเดียครึ่งกับตันครึ่งหนึง คือจริงๆแล้วนักเตะชุดนี้เนี่ยนะครับมันก็มีหลายคนที่มีบุคลิกที่จะเป็นกัปตันทีมได้นะครับแต่ว่ามาดามแป้งเขาก็ให้คนละแมตช์ก็แล้วกันนะครับทั้งเจทั้งอุ้มนะซึ่ง2คนนี้ก็มีเกียรติประวัติที่ที่สูงสุดของชุดนี้เหมือนกันนะสามารถเป็นได้อออย่างอย่างอุ้มเนี่ยเคยคว้าแชมป์เจลีกกับมาเลนอสมาแล้วไงส่วนเจเน่ยเคยติดเบสอิลิเวนของเจลีกมาแล้วในสมัยที่เล่นให้กับทางซัปโปโรนะฮะเออนะมาดามแป้งก็เอา2คนไปเลยนะครับก็ ทีทรทอนก็ให้สัมภาษณ์หลายหลายประเด็นอยู่เหมือนกันนะครับรวมปถึงประเด็นกับตันทีมชาติด้วยนี่แหละแต่ว่าในเรื่องของการซ้อมเนี่ยทีทรทอนก็บอกว่าตอนนี้ซ้อมเกือบครบทุกคนลวก็ขา,ขาดแค่สุพนัทนะครับที่กําลังเดินทางมาสมทบแล้วก็เชื่อว่าทั้งนี้ทั้งโคนก็คงจะพยายามพิสูจน์ตัวเองในการฝึกซ้อมให้ดีที่สุดให้เข้าตาโค้ชที่สุดนะครับ<ๆ>เพื่อที่จะได้มีโอกาสเล่นเป็นตัวจริงในทีมชาตินี่เอกนิตนะตรงกลางนี่ก็กลับมาสมทบอีกคนหนึ่งละ วันนี้เริ่มลงแท็กติกนะครับแล้วทุกคนก็มีสมาธิในการาในการเล่นแท็กติกตามที่ทีมสตาฟโค้ชนะต้องการนะครับก็เป็นเกมในบ้านต้องการเก็บ3แต้มโฟกัสเป้าหมาย3แต้มนะครับแล้วก็อยากจะให้ทุกๆคนนะเข้ามาช่วยกันเชียร์ในสนามให้เยอะๆนะครับทีมชุดนี้นีอุ้มบอกนะครับบอกว่าเป็นชุดที่ดีสุดในรอบหลายปีอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าก็มีนักเตะที่มีประสบการณ์ไปเล่นในยุโรป อย่างตัวอุ้มเองเจชนาทิพหรือว่าพี่มุ้ยนะครับทีศิสิ์เนี่ยก็เคยไปเล่นที่ญี่ปุ่นมาแล้วหรือว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ยังมีทั้งสุประโชคมีทั้งเอกนิตทั้งสุพนัทนะครับก็ก,ก,ก็ก็จะทําให้เรียกว่าแต่ละคนเนี่ยนำประสบการณ์ที่ตัวเองไปเติบโตขึ้นในฟรบบรุตบอลต่างแดนเนี่ยกลับมาช่วยส่วนเรื่องการมีกัปตันทีมสองคนนี่นะกข่าวก็ถามเหมือนกันอุ้มก็บอก เออมันก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะมายหมายถึงว่าเรื่องนี้เขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรมากมายอ่ะเขาไม่รู้จะมีมันไม่อาจจะไม่ต้องเป็นประเด็นอะไรมากเพราะเขาแต่งตั้งมาแล้วอืผมก็ไม่ได้มีก็ต้องรับตามนั้นอยู่ที่ว่าทางผู้ใหญ่หรือโค้ชจะเห็นชอบไม่ใครเป็นกัปตันในแมตช์นั้นๆก็เป็นเรื่องธรรมดาฟุตบอลอะไรประมาณนี้นะส่วนเรื่องการปลูกใจเพื่อร่วมทีมเนี่ยคงไม่ต้องมีอะไรมากมายเพราะทุกคนรู้หน้าที่ตัวเองดีอยู่แล้วนะครับทุกคนเป็นมืออาชีพรู้ว่ามาครั้งนี้มาทําอะไร หน้าที่ของเราคืออะไรนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเรามีสมาธิเราจะชนะในเกมนี้ได้นะ<ม><ม>รับเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬาเดลี่พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา12นาาฬิกเป็นต้นไป,ไปติดตามได้ทาง y o u t u b e Facebook สยามสปอร์ตและ YouTube สยามกีฬา